พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่เคารพรักทุกท่านครับ มีเสียงพูดเสียงวิจารณ์กันเหมือนกัน ว่าถ้า ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์ ผ่านการลงประชามติ ประกาศใช้บังคับแล้วคสช.จะทำอย่างไร รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะทำอย่างไร ผมไปดูใน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ มาตรา 265 บัญญัติไว้เลยครับ ว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ วันก่อนวันที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับ จะยังคงอยู่ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปเข้ามารับหน้าที่คสช.ยังคงมีอำนาจเท่าเดิม เหมือนเดิมเหมือนที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ สามารถที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ดูแลเหตุการณ์ต่างๆบ้านเมืองพาบ้านเมืองเราให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้พาไปจนถึงวันเลือกตั้งทั่วไปให้ได้ อำนาจตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 ที่แก้ไขใหม่ในปี 2558 ฉบับที่ 1 แก้ไขฉบับที่ 2 ปี 2559 ยังมีอยู่เต็มเปี่ยมคำสั่งของคสช.ยังเป็นกฎหมายมีผลใช้บังคับต่อไป และคสช.ก็ยังจะต้องทำหน้าที่สำคัญ หลัง จากที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับแล้วพร้อมๆ กับที่มีการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ในวาระเริ่มแรกคือมาตรา 269 ตอนที่จะต้องหาคน มาเป็นวุฒิสมาชิกนะครับคสช.ยังมีบทบาทมีความสำคัญ ที่จะต้องเลือกคนดีมีความสามารถมีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์จากสาขาอาชีพต่างๆมาเป็นวุฒิสมาชิก เพื่อทำหน้าที่สำคัญในบ้านเมือง นี่เป็นหน้าที่ของคสช.นอกจากนั้นครับ ตัวรัฐบาลเอง คือรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ต้องทำงานต่อไปครับ ตามมาตรา 264 ของร่างรัฐธรรมนูญนี้ ต้องทำงานต่อไปแล้วเป็นงานที่สำคัญทั้งนั้นเลยครับ จะต้องไปทำกฎหมาย ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับเอาไว้ ให้เสร็จ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไป คือกฎหมายว่าเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมกฎหมายว่าโดยวินัยการเงินและการคลังกรอบการดำเนินการทางการคลังและงบประมาณ กฎหมายปปช.นี่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับไว้เลยครับว่าต้องทำให้เสร็จภายใน300วัน คือทำเองทำจริงๆทำกฎหมายจริง240วันแล้วให้สภานิติบัญญัติพิจารณาให้เสร็จภายใน60วัน การปฏิรูปประเทศ เริ่มเลยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับนายกรัฐมนตรีท่านนี้ ต้องเป็นผู้ลงมือ ปฏิรูปประเทศ จะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แล้วครับ ที่ได้เริ่มต้นการปฏิรูปประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่ ในทุกด้านตามที่รัฐธรรมนูญหมวดที่16ว่าโดยการปฏิรูปประเทศไทยได้กำหนดเอาไว้ เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะต้องทำทั้งสิ้น บางอย่างท่านก็ทำไปแล้วครับ เรื่องปฏิรูปการศึกษา คำสั่งของท่านคำสั่งคสช.ที่ให้จัดการศึกษาฟรี15ปีตั้งแต่ชั้นอนุบาล นี่เริ่มต้น การปฏิรูปการศึกษาแล้ว กฎหมายตำรวจก็ต้องทำให้เสร็จภายใน1ปีก็ไม่ทันได้เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นทั้งคสช.ทั้งรัฐบาลยังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้กับประเทศชาติ ใครที่คิดว่าอยากจะให้คสช.และรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ อยู่นานสักหน่อย ถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านแล้วคสช.และรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังจะต้องทำหน้าที่ออกไปประมาณปีครึ่งครับเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้น เพียงพอครับสำหรับการที่จะแก้ปัญหาของประเทศสำหรับการที่จะพาประเทศเริ่มต้นเดินสู่เส้นทางประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อย่ากังวลใจครับ ผมศึกษาดูแล้วนำมาเรียนกับพี่น้องเพราะผมตัดสินใจว่าผมจะไปลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ ขอบคุณครับ
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย ว่าชนคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู